สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องปาเสอชะเง้อส่องผู้ วันนี้จะไม่มีการป้ายยาใดๆทั้งสิ้น แต่เราจะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับ สำนวนจีน เพื่อนๆชาววายหลายๆคนอ่านนิยายกันมา ก็หลายเรื่องเนาะ บางคนอาจจะ คุ้นเคยหรือทราบที่มาของคำเหล่านี้แล้ว แต่บางคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนิยายวายใหม่ๆ ก็อาจจะ ยังไม่เคยทราบ นะ งั้นวันนี้เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกัน นะคะ ปาเสอจะ เอามาเล่าให้ฟังนะวันนี้จะ ยกมาสัก3คำ ที่เราจะคุ้นเคยกันคำแรกก็คือคำว่า ตัดแขนเสื้อ คำที่2แบ่งท้อ คำที่3หลงหยาง เพื่อนๆคุ้นเคยคำไหนกันบ้าง วันนี้ปาเสอจะขอเรียบเรียง ตามระยะเวลา ของเรื่องราวที่เกิดละกันนะโดยที่เราจะมาเริ่มกันที่สำนวนแรกคำว่า แบ่งท้อ เป็นที่มาจากเรื่องราวในประวัติศาสตร์สมัยซุนชิว ก็จะราวๆช่วง700ถึง400ปีก่อนคริสตกาล ถือว่าเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างชายรักชายเรื่องแรกที่มีบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เรื่องราวจะเกี่ยวกับ กษัตริย์เว่ยหลิงกงที่หลงรักกับขันทีที่มีนามว่ามีจื่อเสีย ไม่ว่ามีจื่อเสียจะทำอะไรเนี่ย ฮ่องเต้ก็จะทรงเห็นดีเห็นงามไปเสียหมดทุกอย่าง อย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีจื่อเสีย ได้ทราบข่าวว่าแม่ของตนป่วยหนัก ด้วยความรีบร้อนมีจื่อเสียเนี่ยก็ได้ นำราชรถของฮ่องเต้เนี่ยออกไปใช้โดยพลการ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย มีจือเสียเนี่ยจะต้องได้รับโทษ โดยการตัดขา แต่ฮ่องเต้ก็กลับทรง ไม่ลงโทษ แถมยังกล่าวกับข้าราชบริพารต่างๆว่ามีจือเสียเนี่ย มีความกตัญญูต่อบิดามารดา อีกตัวอย่างหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งฮ่องเต้เว่ยหลิงกงได้เดินเที่ยวชม ผลไม้ ในสวน มีจือเสียเนี่ยก็ได้เด็ดผลท้อออกมาและชิมกัดเข้าไปหนึ่งคำแล้วก็ชิม หลังจากที่ชิมเสร็จแล้วก็ยื่นผลท้อให้กับฮ่องเต้เว่ยหลิงกง ซึ่ง การกระทำนี้มันเป็นสิ่งที่มิบังควรเป็นอย่างยิ่ง จะให้ฮ่องเต้ทานของเหลืออย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม แต่ฮ่องเต้ก็กลับ ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้โกรธ กับกล่าวกับพวกองครักษ์ที่เดินตามมาว่า เนี่ยมีจือเสียเนี่ย เป็นห่วงตนเสี่ยงชีวิตด้วยการลองชิมผลท้อเนี่ยว่ามีพิษหรือเปล่า จึงเป็นที่มาของคำว่าแบ่งท้อหรือแบ่งลูกท้อนั่นเอง สำนวนคำที่สอง คำว่าหลงหยาง คำว่าหลงหยางเนี่ยจะเกิดในช่วงสมัยจั้นกัว ใน ราวๆ400ถึง200กว่าปีก่อนคริสตกาล หลงหยางเป็น คำที่มาจากชื่อของหลงหยางจิน เป็นเรื่องราวของกษัตริย์แคว้นเว่ย เว่ยอ๋อง กับหลงหยางจิน บางที่มาก็บอกว่าหลงหยางจินเป็นขันที บางที่มาก็บอกว่าหลงหยางจินเป็น จอมยุทธ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยหลงหยางจินหน้าตารูปร่างหล่อเหลาเอามากๆถึงขนาดทำให้เว่ยอ๋องเนี่ยหลงไหลจนลืมเหล่านางสนมในวังไปจนหมด มีอยู่วันหนึ่งเว่ยอ๋องกับหลงหยางเนี่ยได้ไปตกปลาด้วยกัน ในขณะที่ตกปลาไปเนี่ย หลงหยางก็ตกได้ประมาณ10กว่าตัวละอยู่ดีๆเขาก็ร้องไห้ขึ้นมา เว่ยอ๋องก็ตกใจก็เลยถามขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้น หลงหยางจึง ตอบไปว่า ข้ารู้สึกเหมือนเป็นได้แค่ปลาตัวหนึ่งของท่านเพียงเท่านั้น ท่านคิดดูสิ ท่านตกปลาได้ตัวหนึ่งท่านก็ยินดีดีใจ แต่เมื่อ ท่านตกปลาได้ตัวที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตัวก่อนหน้าที่ตัวเล็กกว่าท่านก็จะต้องปล่อยมันทิ้งไป ก็ไม่ต่างอะไรกับตัวของ กระหม่อม ที่อยู่ณตอนนี้ หากมีสตรีมากหน้าหลายตาสะสวยที่เดินเข้ามาหาพระองค์ ตนก็เป็นเพียงแค่คนที่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ สักวันหนึ่ง ก็จะต้องโดนท่านอ๋องเกลี่ยทิ้งเท่านั้นแหละ พอท่านอ๋องได้ยินดังนั้น ถึงขนาดมีคำสั่งออกมาเลยว่าหากใครบังอาจเสนอสาวงามเข้าวัง จะต้องโทษประหารทันที นี่ ที่มาของคำว่าหลงหยาง ส่วนคำสุดท้ายที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือคำว่าตัดแขนเสื้อหรือต้วนซิ่วจื่อผี ที่แปลว่าพิศวาสจนตัดแขนเสื้อนะ คำคำนี้จะเป็นเรื่องราวในช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่น ของฮ่องเต้ฮั่นไอตี้ กับตงเสียน ตงเสียนเนี่ยเป็นข้าราชบริพาร ขั้นน้อยๆ แล้วจริงๆเนี่ยเขาก็มีเมียแล้วด้วยนะ เนื่องจากตงเสียนเนี่ยหน้าตาหล่อเหลามาก ฮ่องเต้ฮั่นไอตี้ก็เลยโปรดปรานเป็นอย่างมาก โปรดปรานมากกว่าธรรมดาซะด้วยซ้ำ เรื่องราวนี้ถึงขนาดที่เกือบจะทำให้ล่มบ้านล่มเมืองได้เลยทีเดียว นะแต่เราจะไม่ได้เจาะลึกนะเราจะคุยกัน ให้ฟังที่มาของคำนี้เฉยๆแล้วกันเอาไว้ ถ้าใครสนใจอาจเดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เกี่ยวกับตัดแขนเสื้อโดยเฉพาะเลย นะอ่ะ คำว่าตัดแขนเสื้อมาได้ยังไงเขาเล่ากันว่า วันหนึ่งเนี่ยฮ่องเต้ฮั่นไอตี้เนี่ยตื่นจากบรรทมหลังจากที่นอนกลางวัน แล้วก็เหลือบไปเห็นต่งเสียนที่นอนทับแขนเสื้อตัวเองอยู่ ครั้นจะดึงออกเนี่ยก็กลัวชายสุดที่รักเนี่ยจะตื่นขึ้นมา พระองค์ก็เลยถึงขนาดเอามีด มาตัดแขนเสื้อ ชายแขนเสื้อของพระองค์เอง ให้ต่งเสียนได้นอนหลับสบายต่อไป นี่เลยเป็นที่มาของคำว่าตัดแขนเสื้อ ก็มีซีรีส์จีน ที่ ทำ ตัดแขนเสื้อเราว่าเขาก็จงใจแหละให้รู้แหละว่ามันคือตัดแขนเสื้อ แต่ก็ไม่ได้ตัดแขนเสื้อแบบฮั่นไอตี้กับต่งเสียนเนาะ เปรี้ยวแหละซีรีส์เรื่องนี้ ทำผ่านออกมาได้ ตอนนี้เพื่อนๆรอซีรีส์เรื่องอะไรกันมาบ้าง พูดคุยกันได้นะคะ โดยส่วนตัวตอนนี้รอ ห้าวอี้สิง รอ สวรรค์ประทานพร ทั้งอนิเมะซีซั่น2และ แบบซีรีส์ นะอย่างที่บอกเรารอน้องจางหลิงเฮ่อเรารอฮวาเฉิงเรารอซันหลาง รักเขาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสำนวนจีนในวันนี้ของเหล่าชาววายทั้งหลาย พอจะได้ความรู้กันขึ้นมาบ้างไหม ช่วยได้บ้างไหม ขอบคุณที่ทุกคนฟังกันจนจบนะคะแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับปาเสอด้วย กดติดตามกด Subscribe กดอะไรก็ได้ กดให้เขาหน่อยนะนะนะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ